เฮ้ ฮัลโหล Oh my god ว้าว เจ้าคิงคองตัวใหญ่ ดูดิสิทุกคน ตัวใหญ่มากเลยทุกคน Oh my god โอ้โห เฮ้ ว้าว เอาลงมาเลย เฮ้ ไม่ขยับแล้วทุกคน มาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ โอ้ นี่คือ fish ปลา นี่คือเจ้าวัวครับผม Oh my god เยี่ยม มา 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 ฮ่าฮ่า เจ้าวัว เอาตัวต่อไปนะครับ นี่คือลูกไก่ ลูกไก่ ช้าง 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 โย่ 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 ตัวต่อไปทุกคน นี่คือเจ้ากบ ว้าว กบ กบ อบ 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 ฮ่าฮ่า เฮ้ โอ้ elephant elephant ว้าว ช้าง ยาว ยาว เยี่ยม มาดูสิ มีอะไรมั่งในนี้ นี่คือเจ้าลิงนะครับ โอ้โห นี่ไงทุกคน ลิงตีลังกาได้ด้วย ดูสิ ฮ่าฮ่า Oh my god มอเตอร์ไซค์ เงี้ย โอเค บายบาย